Glassyglow Infusion treatment นี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของผิวกระจก กระจ่างใส เปล่งปลั่ง เนียนนุ่มและชุ่มชื้นค่ะ Treatment Glassyglow Infusion นะคะ ตัวนี้เราใช้เป็นตัวเครื่อง Infusion นะคะนำเข้ามาจากประเทศอิสราเอลนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องมือทางการแพทย์ที่ปลอดภัยนะคะ ผ่านอย.ไทยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นคลื่นกระแสไฟฟ้าแบบอ่อนๆนะคะ Electro Mesotherapy นะคะ ตัวนี้เป็นลักษณะการผลักวิตามินเข้าสู่เซลล์ผิวนะคะ ได้ลึกถึงชั้น meso หรือว่าชั้น dermis สามารถผลักวิตามินเข้าสู่เซลล์ผิวได้ถึง 90% เลยค่ะ เห็นผลทันทีหลังจากที่ทำนะคะ สัมผัสแรกนะคะ 70% จะรู้สึกได้เลยถึงความเนียนนุ่ม 90% นะคะ จะเห็นได้เลยว่าเซลล์ผิวของเรามีความเงา ความชุ่มชื้นและกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ Glassyglow Infusion treatment นี้นะคะ เป็นทรีทเมนต์ที่ช่วยในเรื่องของผิวกระจกกระจ่างใส เนียนนุ่มชุ่มชื้นทรีทเมนต์นี้นะคะ เราได้นำ ingredient หรือว่าเป็นตัวส่วนผสมสำคัญนะคะ ที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลี จะมีด้วยกันทั้งหมด 9 ชนิดด้วยกัน เช่น โรสแมรี่ ชะเอมเทศ รากมัลเบอรี่ รากต้น black cohosh นะคะ คาโมไมล์สารสกัดเหล่านี้นะคะ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยต่อผิว ไม่ระคายเคือง ไม่ทำให้ผิวบางลงอย่างแน่นอน ถูกสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นสูตรเข้มข้นที่สกัดเอาเฉพาะสารอะบูติน ที่ช่วยยับยั้งในเรื่องของการทำงานของเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นปัญหาของการผิวหมองคล้ำ ทำให้ทุกคนนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอ ไม่เรียบเนียนนะคะ ไม่กระจ่างใส ทรีทเมนต์นี้จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินนะคะ ทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้น พร้อมยังจะมีช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดริ้วรอย และยังทำให้ผิวกระจ่างใสอย่างมีออร่าด้วยค่ะ สามารถทำได้นะคะ สัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะ ติดต่อกัน 5 ครั้งจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ มีปัญหาในเรื่องของผิวแห้งกร้าน ผิวที่มีจุดด่างดำ ผิวมีฝ้ากระ ผิวมีรอยแผลสิว ผิวดูสัมผัสไม่เรียบเนียนนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะทรีทเมนต์นี้นะคะ ได้ทุกช่วงอายุวัยเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการบำรุงผิวนะคะ อยากผิวกระจ่างใส เปรียบเสมือนผิวของกระจกค่ะ